สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้สาวภูธรพามารับชมสวนพริกของสาวภูธรนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแดงแล้วนะคะ มาเก็บพริกช่วยสาวภูธรหน่อยนะคะ มีประมาณ 20 ต้นนี่แหละค่ะกำลังแดงได้ที่เลยนะคะ ต้องรีบเก็บนะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกก่อนนะคะ ต้องรีบเก็บนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่นะคะ ส่วนพริกที่ปลูกนะคะ ก็เป็นพริกจินดาค่ะ ปลูกมาได้สัก3เดือนนะคะ ก็กำลังแดงออกดอกออกผลประมาณนี้ค่ะ เรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ หลังจากเลิกงานเสร็จนะคะ ก็ต้องรีบมาเก็บพริกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกก่อนค่ะ ก็จะแดงประมาณนี้นะคะ ต้องรีบเก็บแล้วค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ ช่วงนี้สาวภูธรก็ปลูกผักอีกมากมายเลยนะคะ ก็จะมีขึ้นช่ายนะคะกะเพราโหระพาค่ะ ช่วงนี้ก็ปลูกได้พอทานนิดนึงค่ะ เก็บได้แล้วนะคะ แล้วก็จะนำพริกนี่นะคะ ไปแช่ฟรีซไว้นะคะ ส่วนอีกมุมนึงเนี่ยค่ะ ก็ปลูกไว้เช่นกันค่ะ มีนิดนึง อุ๊ย เจอหนอนค่ะ หนอนก็เริ่มออกแล้วนะคะ ช่วงนี้เยอะมากๆค่ะ ไม่รู้จะกำจัดหนอนยังไงนะคะเนี่ย วันนี้นะคะสาวภูธรก็เก็บได้สัก2ขีดหรือ200กรัมนี่แหละค่ะ ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเขาแดงนิดหน่อยค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นพริกเขียวนะคะ ยังไม่เก็บค่ะ ได้เท่านี้เองนะคะ ก็โอเคค่ะ พอได้ใส่ส้มตำนะคะเนี่ย น่าทานไหมคะส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนผักที่ได้ปลูกเพิ่มเติมนะคะ ปลูกในกระถางนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ บรอกโคลีค่ะ โดนตั๊กแตนกินไปใกล้จะหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้ตั๊กแตนเยอะมากนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์สีขาวนะคะ ก็ออกผลค่ะ ก็ลูกเล็กลูกใหญ่ปะปนกันไปนะคะ เป็นสายพันธุ์สีขาวที่เพาะไหลเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไหลที่เพาะไว้นะคะ มีอีกเยอะเลยค่ะ แต่ยังไม่เพาะ รอให้มันออกไหลเยอะๆก่อนนะคะ จะแบบนี้ค่ะ ให้ออกเยอะๆก่อนแล้วค่อยจะเพาะใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ